สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอทำน้ำมายองเนสทานง่ายๆ ภายใน 2 นาทีก็ได้น้ำมายองเนสเข้มข้นแบบนี้อร่อยและก็ทำง่ายค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะ วัตถุดิบทำน้ำมายองเนสก็มีเท่านี้เองนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยไข่ 2 ฟอง น้ำมัน น้ำตาล น้ำส้มสายชู เกลือ รายละเอียดของปริมาณเดี๋ยวจะเอาไว้ใต้คลิปนะคะ ขั้นตอนง่ายๆค่ะ เราจะใส่ทุกอย่างลงไปในโถปั่น เริ่มจากไข่นะคะ น้ำมัน น้ำตาล น้ำส้มสายชู เกลือ ปั่นทุกอย่างเลยนะคะ เราจะใช้เวลาปั่นประมาณ 1 นาทีนะคะ น้ำมายองเนสก็จะเหนียวข้นแบบนี้เลย เพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมเกลือน้ำตาลหรือว่าความเปรี้ยวของน้ำส้มเพิ่มได้นะคะ ถ้าอยากให้ข้นกว่านี้ใส่น้ำมันเพิ่มได้ ทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ หาภาชนะใส่นะคะ ใช้ไม่หมดก็เอาไว้ในตู้เย็น ใช้ได้หลายวันอยู่ค่ะ จะเอามาทาขนมปังทำแซนด์วิช หรือว่าจะทานแครกเกอร์แบบเจ๊ปานก็ได้นะคะ ทานแทนน้ำสลัดก็ได้ อันนี้เจ๊ปานเอามาผสมกับเนื้อทูน่า ทูน่ากระป๋องเนี่ยแหละค่ะ คลุกเคล้าให้เขาเข้าเนื้อกัน ทากับแครกเกอร์กรอบๆนะคะ น่ารัก ทาขนมปังทำแซนด์วิชนะคะ ก็อร่อยมาก เท่านี้ก็ได้ของอร่อยทานแล้วนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายอร่อยด้วย อร่อยมาก ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ